Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะยินดีรับสู่รายการ S'TewDilGamerTv นะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft นะครับก็วันนี้ผมไม่ได้เล่นคนเดียวเฮ้ยอย่าซนดิ เฮ้ยอย่าซนดิอย่าเอาของไปมั่วดิ เฮ้ยนะครับก็ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับคุณนัทนะครับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ เศษอะไรเนี่ยฮะเราอะเศษอะไร อ่ะ เอาถามไม่ตอบอีก
ฟักทองฟักทอง
เศษฟักทอง นะครับก็เรา ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น EP 3 แล้วนะครับกับการเอาตัวรอดใน เกาะ อันแสนอันตรายนะครับก็คุณนัทครับไหนๆคุณมาเป็นพิธีกรรับเชิญแล้วเอ้ยเป็นแขกรับเชิญแล้วนะครับเอ้ยเป็นคนไทยรับเชิญเอ้ยถูกแล้วนะครับก็ คุณเป็นคนไทย <laughs> เป็นคนไทยรับเชิญนะครับคุณไปหาช่วยไปหาเนื้อหมูให้ผมหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หรือไม่ก็ตัดไม้ผมหน่อยก็ได้ครับ
สวัสดีครับ
ไปตัดไม้ดิ
สวัสดีครับคุณปอนครับสวัสดีครับ
ไปตัดไม้ ไปตัดไม้ เอาแม่งมาเยอะๆเลยนะครับส่วนผมครับส่วนผมก็มี mission คือการ หาพวก iron นะมาเสริมนะครับโอ้โหบ้านใครเสียงดังมาแต่ไกล
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ อยากออกสื่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณปอนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปเอา ไปขุด ที่ขุดยังไม่มี นะครับเดี๋ยวไปคราฟก่อนไปหาคราฟ บ้านจ๋าบ้านอยู่ไหน ใครรู้ช่วยบอกโอ้โหดิวโดยักษ์มาแต่ไกล นะครับคุณน้าทำอะไรอ่ะอ๋อคุณน้าตัดไม้ครับ ตัดไม้เอามาใส่กล่องนะ ชึบชึบ นะครับเดี๋ยวเราจะมาคราฟที่ขุดกันดีกว่านะครับ เฮ้ยเรามีโอ้ยโอ้โหอะไรอยู่เนี่ย โอ้โหเมื่อกี้นี้เป็นมหัศจรรย์ ล้านแปดนะครับ8 ล้าน 39 ล้านอะไรก็ว่าไปนะครับ เรามีไอ้นี่ไอ้นี่ไม่พอมันต้อง2 อันเราคราฟไปก็ได้ รอโอ้ย iron หมดแล้ว เรา คราฟ ดีมากครับคุณนัทเอาไปใส่กล่องครับ นะครับน่าจะคราฟได้ประมาณ2คนนะครับ โอเคได้ที่ขุด iron มาเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วต่อไปครับ ต่อไปทำขวาน iron นะครับ ชึบโอเค มึงจะเลือกกล่องอะไรนานนักหนา อะไรมีสีย้อมฟ้าด้วยเอ้ยย้อมสีย้อมย้อมสีฟ้านะครับ เราไปหาแร่นี่ครับคุณนัทคุณตัดไม้ไปนะครับ แต่ผมไปหาเหล็กก่อนนะครับ ดูจากตรงนี้แล้ว เรากำลังขาด ถ่านเป็นจำนวนมากนะครับเราต้องขุดถ่าน โอ้โห เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอาแล้วมาต่อเลยดีกว่านะครับเนื่องจากเมื่อกี้นี่คุณแม่โทรมานะครับ
ทำไมแม่เถื่อนจังวะ
อยากรู้ปะ ลองไปถามคนอื่นดูเผื่อคนอื่นเขาอาจจะรู้ เอ้ยทาน
ไอ้นัทไอ้ปอนมันบอกว่าถามคนอื่นกูถามมึงอะ
แล้วไปถามอะไรนัด มันยิ่งเป็นเด็กตอน้อยอยู่ ไปถามมัน เห็นไหมมันเงียบมันเงียบแปลว่ามันเป็นเด็กตอน้อของจริง แบบขุดถ่าน นะครับตีถ่านไปเรื่อยๆครับตีจนกว่าเราจะได้จำนวนที่ต้องการนะครับ เราก็เลเวล2แล้ว คุณนัทครับคุณนัทอยู่ไหมครับ โอ้โหที่ขุดเรายังอึดทนทานนะครับ รับต่อ รับความอึดต่อการขุดฐานนะครับ เอ้ยเมื่อกี้เห็นเหมือนเห็นแกะ น่าน แกะ เราเผื่อเราเอาแกะไปทำอย่างอื่นได้นะครับ ดีมาก เอาแค่บล็อกเดียวพอแล้วเพราะเรามีแกะเยอะแล้ว ตัดไม้ก่อนเผื่อจำนวนไม้ไม่พอโอ้โหตัดไม้ลื่นสบายบือ สบายบือนี่เป็นผีแน่นอนนะครับถุย เฮ้ยหมูเปื่อยตับหมก <laughs> หมูเปื่อยตับหมกอืด <laughs> โอ้ยหมูทำไมนายตบมุกให้เราดีอย่างนี้มากหมู
เฮ้ยกูเจอแมงมุม
จับแดกเลยครับ เจอแมงมุมจะเก็บไว้เลี้ยงไงโอ้ย นั่นมันซอมบี้ เอ้ยเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง creeper เฮ้ยมึงอย่าเดินโอ้ยหมูกลายเป็นผีโอ้โหตกยังตกใจไม่หาย หมูเล่นมายากลเก่งครับหมูกลายเป็นผี โอ้ยไอ โอ้โหซอมบี้ อ้า ไอ้ซอมบี้ไอ้ซอมบี้หน้าโง่ครับ อ๋อตอนนี้มืดแล้วครับ โอ้โหซอมบี้กลับมาเป็นสู่กลับมาเป็นสู่สุคติเนี่ยครับ แล้วตอนนี้บ้านเราอยู่ไหนเนี่ย
เหมาะเหม็งทับสวรรค์พิชิตศึก
เล่นฮอนเหรอ บ้านเราอยู่ไหนอะ
เกมแต่งตัวครับ
เกมแต่งตัวบ้านพี่มีเสียงเวียโซ
ลงมอสครับเกมแต่งตัวเวียโซ
นัดมารับกูที หลงป่า เออ
ตอนนี้ชื่ออะไรไอ้ตอนนี้อะไรตอนอะไร
ตอนแรก
เอ้ยตอนอย่าว่ามานะตายอยู่
โอ้โหเราหลงป่าครับยังไงเลยทีนี้
เอาชีวิตรอด
แหม่ เอาชีวิตรอดในคืนที่สาม
นี่หลงทาง
เพราะคืนที่สองยังทำไม่เสร็จเลย
บ้านเราหายไปแล้ว
บ้านหายไปไหนอ่ะ
พอดีเมื่อกี้แมงมุมมันหมั่นไส้มันกัดตาย
พี่เฟรม
แล้วเองอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้มาอยู่ตรงเกาะล้างเนี่ยเยี่ยมเลย
เดี๋ยวทีพีมาให้ รอแป๊บนึงขอหาบ้านให้เจอก่อน ถ้าผีฆ่าเราทีเราก็จะกลับบ้านได้แต่เราจะเสียของไปจำนวนมาก เราต้องรีบวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี มันมาแล้ววิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอด นั่นนี่ skeleton skeleton เปิด minimap ไม่ได้
ส่งฮามาจิให้หน่อยสิ
skeleton เนี่ย นั่นไงบ้านแล้วดิวโดแทงสูงบ้านแล้ว
ไอ้มิวเงียบ เขาแอบคลิปอยู่
รู้แล้ว
มิวไม่รู้เรื่องเลย
กันเต้น กันเต้นอ่ะกันเต้นกันเต้น
ดิวโดแทง
จะตาย
เจอดิวโดแทงสูงเลยครับ
แล้ว
เนี่ยเจอแล้วโอ้ยแมงมุมโอ้โหยโอ้
ดิวโดรสกล้วยหอม
เห็นไหมอยู่หน้าบ้านนะตัวหนึ่ง
เดี๋ยวขอนอนก่อน เอ้ยนัดยังไม่นอนด้วยเดี๋ยวต้อง ทีพีนัดมาก่อน
ฮาชิมะ
นัดเรามานอนด้วยกันเถอะ นอนดิได้ยืนดูกูนอนหาพี่มึงเหรอ
ระวังนะเว้ยปอนมันจะทำอะไรกับนายนะ
ทำไรนอนด้วยกัน เอ้าทำไมนอนไม่หลับอ่ะ
ติดตูด
หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอถุย ไหนไอ้แมงมุมที่ว่าสวย อุณหภูมิที่ว่าหนาวแขนของเธอที่ว่ายาวก็ไม่เท่าของเรา5 นิ้ว เล็กเลย
เรื่องของมันกี่นิ้วล่ะ
ไอ้มิวอย่าเชิญ เอ้ย ขอโทษกูนึกว่ามึงเชิญ
เฮ้ย เฮ้ยพีกพีกไอ้นัทมาสู้แมงมุมกับกูก่อน เอ้ยตายเลย
ไอ้นิวชื่อกูมึงปิดไมค์อะ
แม่งมุมตาย เฮ้ยเราเก็บ sapling เอาไว้ไว้นัดเก็บ
กูก็ปิด
sapling เอาไว้เพื่อไป creeper Creeper มึงแน่จริงเดินตามกูมา กูพางไปที่สู่สุคติเว้ย ไหนๆก็จะระเบิดแหละ อ่ะ มึงระเบิดเลย
กูไม่ระเบิด
อ่ะ กูพางมาระเบิดมึงหนีกูหาพี่มึงเหรอ
ก็กูบอกแล้วไงว่ากูไม่ระเบิด
มันจะระเบิดใส่เพื่อนกูดิกูไม่ยอมกูต้องให้มึงชนะ
ใครชนะล่ะ
พี่มึงมั้ง
พี่กูชนะดีใจจุงเบย
<laughs> มีดีใจจุงเบยด้วย <coughs> เอ้ย โอ้ยนะครับ
ไหนอะ creeper ตัวนั้นไปไหนแล้วอะ
อยู่ข้างหลังมึงอยู่หน้ามึงยังมองไม่เห็นอีกเหรอ
ไปตัดผมกันเถอะนะไปก่อนนะบ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่
เออไปเถอะไปเถอะไป
โอ้เปื่อยทำลง
เราต้องเก็บพวก sapling เอาไว้ ชึบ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  โอเคเรายังมีถ่านอยู่5อันมีเนื้อหมูอยู่6อัน นะครับ ก็น่าจะ craft ได้ในระดับหนึ่งนะครับ นั่นไอ้นัททำคลิป creeper ระเบิดแล้ว กี้ได้ยินเสียงไอ้นัทตายไปเนี่ย โอ้โหวีรบุรุษยัง เหลือรอดมาได้โอ้โหนับมาเป็นมหัศจรรย์ล้านแปดนะครับ ไปเดี๋ยวไปหาขุดทอง เฮ้ย iron ชึบ เฮ้ย iron อีกแล้ว อย่างนี้ต้องทำการขุดครับ เอ้ยตามมาทำไมเนี่ยมีที่ขุดอ่ะ แล้วเราคือประเด็นคือเราจะขึ้นไปอ๋อเรามีที่ขุดเราไปดิ ถึงจะทีพีมาหาพี่มึงเหรอ ไปคราฟที่ขุดในบ้านไปนัด ไปหาคราฟที่ขุดในบ้าน เฮ้ย iron อีกแล้วตรงนั้นมี iron
เจออะไรด้วย
เข้าใจไหมบักจ่อย ตรงนี้มีฐานนะครับถ้าเราขุดไปจะมีเยอะมากครับเราเจอผีครับเราต้องวิ่งหนีครับ นะครับ เราเจอผีเราต้องรีบวิ่งหนีครับ ถ้าไม่วิ่งหนีไม่งั้นเราตายแน่ครับ เอ้ยนัดข้าเห็นเองแล้วโอ้โห เฮ้ยเห็นข้าไหมพวก
เห็น
ไม่เห็น เนี่ยครับต่อไปเราจะทำอะไรดีครับ ต่อไปเรา ผมเบื่อในการขุดบล็อกแล้วครับผมอยาก อันนี้ก็เผาจนเสร็จ เผานี่ไปน้องๆเราเก็บเสบียงอาหารไว้กินนะครับ มีหินเหล็กไฟ เอามาคราฟกับนี่เป็นไฟแช็กได้นี่หว่า แล้วเราไฟแช็กไปทำอะไร ผมก็ไม่รู้
ทำ
ผมรู้แล้วเรามาทำประตูดีกว่า ทำประตู ประตูประตูประตู นะทำไมไม่มึง ได้ยินเสียงกูแอคโค2 ครั้งเลย
ก็ค่าเปิดเสียงไง
เปิดเสียงเฮ้ยตีทำพี่มึงเหรอ เราวางประตูไว้เลยดีกว่า วางประตูจากด้านนอกครับ โอเคเอะไม่โอเค ยังไม่โอเค หาขุดดินแถวบ้านเอาเนี่ยครับ จะได้ไม่เปลืองทรัพยากรของโลกครับ โอเคไหมโอเค จะเปิดค้างหาพี่มึง ต่อไปเราไปไหนดีครับต่อไปเราไป หาขุดพวกเพชรพลอยเนี่ยครับเราจะเป็นเศรษฐีเอ้ยเศรษฐีเศรษฐี อ๋อเราทำประตูหลังบ้านเราขุดเอาหลังบ้านก็ได้ครับ อยากกินหมู ขอกินหมูหน่อยกินไหมนัด หมู
ไม่เอาอ่ะ ไม่
ดีเราจะได้ไม่เปลืองเศรษฐกิจของโลก ขยายบ้านทางนี้ก็ได้ขยาย
อาปอนข้าทำประตูให้แล้ว
มีมือมึงก็ไม่เปิดมึ
ไม่เปิดไม่เปิดแป๊บเดียว
งใช้ที่เหยียบอัตโนมัติ มีมือมึงก็ไม่เปิด อยากเป็นลูกเป็นคนลูกคุณหนูว่างั้นสบาย ผมคุณนี่ไม่ใช่อะไรครับขยายบ้านนะ
โย่
อะไรครับขยาย สักบล็อกหนึ่งไม่เป็นไรครับเพื่อ ผมว่ามันไม่เท่ากันนะ
รู้แล้วว่าทำไมแหละ ลืมปิด YouTube
เรามาขุดกันข้างล่างดีกว่าโอเค อุ้ยเจอร่อน โอ้โห ร่อนเลยทีนี้
นอน
เพื่อความคงทนนะครับเราต้องเอานี่มาอุดแบบ เพื่อความสวยงาม ข้างล่างมันมืดจังเลย อยากได้ทอร์ชเหลือเกิน ทอร์ชอ้าวไม่มีทอร์ชเหรอเฮ้ย ทอร์ชหมด
ไม่มี
เดี๋ยวจะได้ครับ
ครอชหมดหยอกป้า
ชอชหมดอะ ถ้าทอร์ชหมดต้องเอามาครับ เอาไอ้นี่มาครับกับอะไรเนาะ มันต้องมีฐานสักมันต้องมีฐานดิ อ๋อรู้ละ
แยแมงมุม
จำได้แล้ว โอ้เก่งจริงเลยเรา เนี่ย
นี่ไงเนี่ย
ไปเราลงไปถ้ำกันดีกว่าพวก ไปเปล่า อุ้ย iron โอ้โห iron เยอะเหลือเกินตอนนี้ ถ้านับเอาจริงก็น่าจะมีเยอะพอสมควรนะ ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบไม่เสียเวลาขุดอะไรทั้ง3อัน ขุดแค่2อันพอแล้ว อ๋อมันลงไม่ได้ เนี่ยขุดไปเรื่อยครับขุดจนกว่าเราจะเจอสมบัติอันล้ำค่า เบียโซได้เคยกล่าวไว้ครับ ขุดไปเรื่อยครับ ขุดจนกว่าเราจะเจอของที่ดีครับนั่นก็คือเพชรพลอยทองครับ แล้วเราก็จะทำการขุดทองขุดทอง ขุดทองอ้าวคุณนัทออกทำไมอ่ะ อ้าวขอเขาน่าจะหลุดนะครับ ผมว่าเจอดินเงี้ยน่าจะเจอของดีแน่นอนครับ ขุดไปเรื่อยครับขุดจนกว่าเราจะเจอของที่ดี เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรอ่ะ creeper โอ้ยโอ้ย creeper โอ้ย creeper ดันดัน ถ้าเราขุดไปทีมันก็จะระเบิด เราก็จะตีเราก็จะ ไม่สนใจเลยอะ แต่เราขอแล้วผมขอไป คุณนัทมีธนูไหมครับ
No ครับไม่มี
ไม่มีใช่ไหม คุณระวังนะครับทางข้างหน้ามีสัตว์ประหลาดสีเขียวครับ
สุพรรณเดียวเดี๋ยวฮักเหรอครับ
เดอะฮักบ้านพี่มึงดิมันมาแล้ว เดอะฮักบ้านพี่มึงขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ยตีไปเรื่อย ตีมันดิ มึงขึ้นมาด้วยเดี๋ยวมันระเบิดก่อนแล้วระเบิด โอ้โหคุณนัท คุณกอบกู้ประวัติศาสตร์ได้คุณเก่งมาก เรายกนิ้วให้ โอ้โหนึกว่าจะตายคุณนัท คุณนัทนะเราเข้ามาขุดอะ มึงไม่จำเป็นมึงไม่ต้องขุดก็ได้ครับ เราต้องใช้ทอสอย่างรียูสนะฮะ อะไรที่เรามองได้เราก็มองไปครับอันนี้มี iron นะครับ iron โอเค
คุณทานก่อนคุณทานก่อน
ไม่ใช่ ขุดถ่าน ถ้าเป็นเกย์นี่ก็จะขุดทองใช่ไหม
ใช่
<laughs> ใช่ด้วยนะ แสดงเคยมีประสบการณ์ไหนลองเล่าประสบการณ์คุณได้ฟังก็ นั่นมันเห็ด โอ้เมื่อกี้ผมเหมือนได้ยินเสียงผี
ไอรอนเต็มเลยว่ะ
ข้าก็เห็นไอรอน
แล้วทำไมไม่ขุดอ่ะ
เองก็ขุดไปสิ เฮ้ยตรงนั้นมีลาวาตรงนี้ก็มีลาวาแต่ตรงนั้นมีคุณนัทแต่ตรงนี้มี skeleton ยังไงดีเราไปทางนู้นดีกว่า เฮ้ยตรงนู้นมี iron โอ้เราเหมือนกับเป็นแบบพวกขุดเหมืองเลยเนาะ ขุดเอาน้ำมันให้ได้สกัดจากให้สกัดได้ดีจากดีๆ อะไรวะสกัดได้จากดีๆ โอ้ยข้างล่างมีลาวา มันคือทางเดียวกับที่เราไปหรือเปล่า อุ้ย อุ้ยตรงนั้นมี diamond โอ้โห diamond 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 ได้ diamond ดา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 ลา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  ไอ้เชี่ย creeper ไอ้สัตว์มึงอย่าระเบิด บอกอย่าระเบิดมึงยังจะระเบิดอีก เมื่อกี้เจอ diamond เว้ยนัด โอ้ย redstone ก็มี redstone ก็มี skeleton แน่นอนนะครับถ้ายิงเราอย่างเงี้ย แต่เราหามันไม่โอ้โหอยู่หลังเราเลยโอ้ยเฮ้ยอย่าเดี๋ยวโดนเราวะพี่อ่ะผมขอโทษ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 อย่าฆ่าผมเลยพี่อย่าฆ่าผมเลยโอ้ เฮ้ย อย่าตายแล้วนะเว้ย ไอ้นัท มาช่วยตีที เอาคิวเช็ค โอ้ยโอ้โหไม่ยอมครับถ้า ถ้าเราตายจุดสีชมพูไม่ใช่ครับ เราตายตรง creeper มาแล้ว นะอย่าเพิ่งขึ้นมาจากเมือง อ๋อเราเหมืองอยู่ใต้บ้านเรานี่หว่าลืมไป ยังมา55อีก โอ้ยช่วยไปเก็บของที่ผมตายให้หน่อยครับ คุณนัทครับมึงลงมากับกูเลยครับกูเขียวเอ้ย
พอดีที่บ้านแล้วค่ะ
กูเสียว skeleton มาฆ่าคุยกับ ลงไปเรื่อยๆครับ
ขอเผานี่ก่อนละกัน
คราฟดาบมาให้กูด้วยครับ ไปทางนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ครับ
อ้ายประตูหาย creeper
มึงทำประตูหายอีกแล้ว ใช่จริงด้วย ไหน skeleton เมื่อกี้มึงอยู่ไหนมึงออกมาเจอกับกู มึงอยู่ไหน อุ้ยดีเราเล่นหมดเอาชีวิตรอดถ้าเล่น hardcore ป่านนี้นั่งร้องไห้ตายห่าเลยนะ เคียง สบตาเธอ นั่นมัน creeper เพ้อลอยไป
ตอนนี้มันเหมือนก็จะ
นั่นมัน creeper ไม่อาจจำมันโดนซ้ำๆเราสะใจ
ไหน
creeper ผู้ creeper นั้นผู้งมงาย ตักตึกเอ้ยนั่นมันทอง เราจะเป็นขุดทองแต่เราเจอ creeper นัดมึง TP มาหากูเบย มาช่วยกันตี กูจะขึ้นไปขุดทอง
แป๊บหนึ่งนะ
ขุดทองบายสกา
เดี๋ยวขอจัดการ creeper หน้าบ้านก่อน
จัดการไปเพื่อนใครเขาเล่นเกมแต่งตัวเนี่ย โอ้โห creeper มาเป็นดง กลับบ้านด้วยครับกลับบ้านเรารักรออยู่ ไปหาปู่ ปู่แฟบแฟบ แล้วเราทางขึ้นเราอยู่ไหนอะ ไอ้ creeper มึงออกไป ระเบิดดิ ระเบิดดิ ระเบิด เอา diamond เอาไดโอ้โหเอา diamond ฟาดหน้า มึงยังจะตามมาอีกเหรอ ยังจะตามมายังจะ ยังจะตามมา ยังกระบอยจามมายังกระบอยแบน ทางที่เราไปมันอยู่ทางไหนอะ ทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่แล้วแหละเพื่อน ไม่ใช่ นัดมาทีพีกูไปทีนัด เฮ้ย
ก็ทีพีมาหากูสิ
โอ้ย ทำไมต้องทำอ่ะ โอ้ยลาวาโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าตายนะพวกอย่าตายพวกอย่าตายอย่าตายต้องห้ามตาย
จะรอดไหม
โอ้ย เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเราทีพีหาคุณนัทดีกว่าครับ ไหนอยู่ไหนโอเค นะครับก็ถือว่าจบ mission แล้วได้ diamond กับทองมา2อันโอ้โห ถือว่าราบรื่นเลยทีราบรื่นโดยทีเดียวนะครับโอ้โหธนูปักหน้าปักตัวปักทุกอย่างนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกด Like ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์นะครับหรือไม่กดสมัครรับข้อมูลนะครับหรือว่ากด Subscribe ก็ได้นะครับก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับคุณนัทครับ มีอะไรก่อนจะพูดก่อนไปไหมครับคุณนัทครับ
ไม่มีแล้วแหละ
ไม่มีนะครับงั้นเรา จากลาแค่นี้ดีกว่าก็เจอใหม่วันเจอใหม่ day หน้า <laughs> สำหรับ day นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ